เอ๊ะ นี้มันอะไร อ๋อฉันจำได้ละที่แม่เคยบอก เมื่ออายุ 18 จะมีกล่องสุ่มพลัง นั้นคือสิ่งที่จะติดตัวไปจนขิด เอาละงั้นฉันสุ่มเลยละกัน
ระดับ F บัฟ
หานี้ฉันได้ระดับ F บ้าจริง บัฟนี้คืออะไรกัน เฮอช่างมันเหอะฉันไปโรงเรียนดีกว่า
เฮ้
วันนี้วันเกิดนายนี้ แล้วนายก็อายุ 18 ปีแล้วด้วย แล้วนายได้พลังระดับไหนพลังอะไรล่ะ
อ่ะ ระดับ F บัฟ
ฮ่าฮ่าฮ่าระดับ F เองหรอ
ที่ฉันได้กลิ่นความกระจอกระดับ F วัด
ใช้
ประกาศคาบเรียนต่อไป ฝึกควบคุมพลัง หลบไปไอ้กระจอก
แค่สัมผัสเบาๆนายก็กระเด้นละ ฉันไปก่อนละ
เฮ้อก็จริงเราก็แค่ระดับ F เทียบกับพวกเขาไม่ได้หรอก ไปเรียนดีกว่า สวัสดี ฉันชื่อครูจูดี้ ฉันจะให้พวกเธอแนะนำตัวตัวเองนะ ฉันชื่อ หัก พลังระดับ A ระเบิด
ฉันชื่อกีพลังระดับ B ควบคุมหิน
ฉันชื่อเนพลังระดับ S ผู้ตัดแสง
ผมซงจูพลังระดับ F บัฟ ไอ้กระจอก
ยังกล้ามาเรียน
ไปว่าเขาทำไมพวกเธอ
ทุกคนเงียบ ฉันจะให้พวกเธอฝึกควบคุมพลังของตัวเองไปก่อน ให้เวลา 30 นาทีแล้วมารวมตัวกัน พลังฉันคือบัฟ ฉันต้องพูดบัฟอะไรสักอย่างแน่ๆ บัฟความเร็ว ว้าวเหมือนตัวฉันจะรู้สึกเบาๆ งั้นลองวิ่งกัน พอใช้ได้แฮะ งั้นบัฟต่อไป บัฟโจมตี งั้นฉันลองออกหมัดดูดีกว่า พอใช้ได้แฮะ ซงจูกำลังทำความเข้าใจพลัง บัฟของตัวเอง โอเคทุกคนมาครบกันแล้ว คู่ที่หนึ่งเนสู้กับ กี
โอไมกอดชิบหายระดับ S
อีเสร็จแน่กี ฉันไม่ออมมือแน่
ได้โปรดอย่าทำแรงนะ
เริ่มได้
โล่ดิน
รูปแบบตัดทีหนึ่งผาแสง
เกือบชิบหายแล้วตรู มีโล่ยังไงเหมือนไม่มีโล่ ปลดล็อกโล่ ถ้ากำปั้นหินทลายภูผา
ผาแสง
เชื่ออะไรวะเนี่ย
ท่าที่สองวาบตัดกี
RIP
เป็นไงล่ะอี